ทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอนะครับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการของบริษัทการบินไทยนะครับ ตามพระราชบัญญัติล้มละลายโดยการยื่นขอฟื้นฟูกิจการภายใต้คำสั่งของศาลล้มละลายกลางนะครับอาจารย์ โดยนายกบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการที่เขาเลือกมาจาก 3 แนวทางนะครับ คือประการที่ 1 คือหาเงินให้การบินไทยดำเนินการต่อ 2 คือเข้าสู่สถานะล้มละลาย และ 3 คือทางเลือกนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้คำสั่งศาล อาจารย์ว่าความพยายามสิ่งที่มติครม.เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะอาจารย์มองว่าประเทศเราได้อะไรประชาชนได้อะไร หรือใครได้ใครเสียจากกรณีนี้ครับอาจารย์
ตกลงเป็นมติครม.แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อผมยังเข้าใจว่าเป็นแต่เพียงแค่คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจมีมติอย่างนี้และต้องเข้าครม.ต่อไป
ครับ
แต่เอาละพอคุณบอกว่ามันเป็นมติครม.ผมต้องบอกกับคุณว่าผมสองจิตสองใจมากในเรื่องนี้ ผมต้องบอกคุณว่าผมเป็นคน ที่ มีความรู้สึกที่ดีกับ บริษัทการบินไทยค่อนข้างจะมาก ก็คงจะเหมือนกับคุณและก็หลายๆคนที่มีเซนติเมนต์มีความรู้สึกที่ดี
ครับ
และโดยเฉพาะคำว่าสายการบินแห่งชาติ ซึ่งในปัจจุบันนี้มันไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกที่ดี เพราะว่าเครื่องบินมันเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารคนไทยกับเรื่องของใหญ่ๆเรามีปัญญาที่มีเป็นของใหญ่ๆโตๆเราก็ happy เราก็ดีใจ ผมก็ไม่ต่างอะไรกับคนทั่วๆไปผมก็ต้องบอกคุณว่า ผมมีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะดีกับการบินไทย
ครับ
พอ บอกว่าการบินไทยอาจจะต้องล้มละลายผมก็จะล้มละลายไปด้วย แต่ถ้าบอกว่าเข้าสู่กฎหมายล้มละลายเพื่อที่จะฟื้นฟู ผมก็ดีใจ อันนั้นบอกคุณลึกๆก็ดีใจ
ครับ
ดีใจประการที่สองก็คือว่า ผมเองก็มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่บ้างเล็กๆคือผมก็ดันไปซื้อหุ้นกู้การบินไทย แล้วก็มีเงินฝากอยู่ในสหกรณ์ออมทรัพย์ ธรรมศาสตร์ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ธรรมศาสตร์ก็ไปซื้อหุ้นกู้การบินไทย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าการบินไทยเป็นอะไรไปเนี่ยมันก็ไปกระทบกันเป็นลูกๆละลอก
ครับ
ผมก็มีแนวโน้มที่จะดีใจถ้าหากว่ารัฐบาลยังไม่ให้มันล้ม อันนี้ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาซะก่อน คราวนี้ ถามว่าถ้า เข้าสู่ศาลฟื้นฟูศาลล้มละลาย
ครับ
ขอให้ มีการฟื้นฟู ก็แปลว่าเจ้าหนี้จะมาเร่งรัดหนี้ต่อไปไม่ได้ คนที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ๆทั้งหลาย ก็จะต้องยุติการเร่งรัดหนี้ในช่วงนี้ ปล่อยให้เขาฟื้นฟูไปก่อน
อืม
ก็เป็นข้อดีของการบินไทย
ก็คือศาลจะปกป้องลูกหนี้ถ้าพูดง่ายๆปกป้องการบินไทยอยู่ฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง และเนื่องจากลูกหนี้ของเจ้าหนี้ของการบินไทย มีอยู่เป็นเจ้าหนี้ต่างชาติด้วย ก็เลยจะไปเข้าสู่ศาล ที่นิวยอร์กเพื่อที่จะ ให้ศาลสั่งดูแลเรื่องเดียวกัน เพราะว่าไม่งั้นแล้ว เครื่องบินการบินไทยบินไปที่ประเทศอื่น เขาอาจจะยึด
อืม
ใช้หนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นอ้าวอันนั้นก็เป็นข้อดีเป็นความฉลาดของรัฐบาล ความฉลาด ประการถัดไปผมคิดว่ารัฐบาลคงไม่กล้า ที่จะยุติการบินไทย แต่การที่ พยายามดันให้มันสุดตัวโยนไปที่ศาล ถ้าศาลไม่ให้ เพราะศาลดูแล้วมันฟื้นฟูไม่ได้
อืม
มันคงไม่มีโอกาสในการที่จะฟื้นฟูได้ และศาลบอกว่าไม่ให้ฟื้นฟู ต้องล้มละลายเลย
ครับ
ก็เท่ากับว่าให้ศาลช่วยตัดสินให้ก็แล้วกัน
อืม
รัฐบาลนี้ก็ไม่ต้องรับเผือกร้อน ผมว่าก็เป็นความฉลาดของรัฐบาลนี้เหมือนกัน
ครับ
ประเด็นถัดไปที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่าโอกาสในการฟื้นฟูเนี่ยมันยากหรือมันง่าย แน่นอนรัฐบอกว่า จะลดการถือหุ้นของรัฐจาก 51% เศษ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิด 51.03 อะไรเปอร์เซ็นต์นั่นนะครับ ให้เหลือต่ำกว่า 50 คือสัก 49 แล้วอีก 3% ก็ไปให้วายุภักษ์ มันก็มีคำถามตามมาทันทีก็คือว่า อย่างนี้ยังถือว่ารัฐถือหุ้นเกิน 50% เป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่า สำหรับผมผมไม่มั่นใจ ว่าอันนี้เป็นของเอกชนแล้ว อันนี้อยู่ต่ำกว่า 50 แล้ว เพราะวายุภักษ์ จะบอกว่าเป็นกองทุนที่เป็นอิสระในการดำเนินการด้วยตัวของเขาเองมันก็พูดได้ แต่ว่าถ้าจะบอกว่า รัฐมีอำนาจเหนืออยู่เบื้องหลังกองทุนด้วย ตรงรัฐก็จะสามารถที่จะแทรกแซงทั้ง ตัวเองเป็นผู้ถือหุ้น 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ บวกกับวายุภักษ์ด้วย และก็ยังเป็น กึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจไกลๆผมว่ามันก็พูดได้เหมือนกัน ตกลงมันยากมากนะ
ครับ
งานนี้ที่จะออกมาบอกว่าต่อไปนี้เป็นของเอกชนแล้วจะทำอะไรก็ทำแบบเอกชน ประเด็นถัดไปก็คือว่าแล้วรัฐ จะห้ามใจตัวเองได้หรือเปล่าคำว่ารัฐในที่นี้คือรัฐบาลถัดๆไป เพราะบอกว่าเรายังต้องมีสายการบินแห่งชาติ ก็ต้องมองถึงว่าแล้วสายการบินแห่งชาติจะมีประโยชน์อะไรในการที่จะได้เป็นสายการบินแห่งชาติจะมีสิทธิอะไรอีกหรือเปล่า พอบอกสิทธิปั๊บ คนก็ไปคิดด้วยว่า และถ้ามีเป็นสายการบินแห่งชาติ มีปาไว้ให้เขาต้องทำอะไรเพื่อชาติด้วยหรือเปล่า
อืม
มันจะมีสองส่วนนะครับ ที่คุณจะต้องช่วยผมพิจารณา
ภารกิจใช่ไหมฮะ ครับ
ใช่มีภารกิจอะไรที่จะช่วยชาติได้บ้างหรือเปล่าเอาภารกิจก่อนก็แล้วกัน เขาก็เคยคุยว่าช่วงสึนามิช่วงนั้นช่วงนี้เคยช่วยขน แต่ถามว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย มันเช่าเครื่องบินก็เช่าไม่ยากไม่ใช่เหรอ
อืม
มันจำเป็นไหมจะต้องมีสายการบินไว้เองเพื่อที่จะช่วย หรือ พอมีสายการบินบอกว่าแห่งชาติ มันก็เลยกลายเป็นนักการเมืองก็จะมาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นคุณให้รัฐเอาเงินเข้ามาช่วยอุ้ม ช่วยให้มันอยู่คุณต้องมีหน้าที่ ตกลงประชาชนที่อยู่ห่างไกลคุณบอกว่าไม่คุ้มแต่คุณต้องบิน
อืม
ผมเป็นนักการเมืองผมอ้างทันทีเลย
ครับ
คุณต้องบินไป นครราชสีมาบ้านผม
อืม
ซึ่งเคยเกิดแล้วในอดีตถูกไหมครับ
ครับ คือไม่คำนึงเรื่องกำไรเรื่องขาดทุนและมองเรื่องความเท่าเทียมเรื่องเสมอภาคเรื่องอะไรว่าไปเหตุผลนานาสานานาอืม
คุณต้อง ถูกต้องถูกต้องก็หยิบเอาเรื่องความเสมอภาคออกมาดินแดนที่ห่างไกลดินแดนจะต้องเข้าถึงการบินเพราะการบินปัจจุบันมันเป็นของปกติแล้วทุกคนจะต้องเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้และคุณเป็น
ครับ อืม ครับ
สายการบินแห่งรัฐแล้วเอาเงินของรัฐมาคุณก็ต้องทำถามว่าแล้วการบินไทยมันจะรอดไหมเนี่ย
อืม
นี่ก็เป็นคำถามเล็กๆต่อไป
ครับ
คำถามถัดไปก็คือว่าแล้วสิทธิที่การบินไทยบอกว่า ตัวเองเคยเป็นสายการบินแห่งชาติ ได้สิทธิอะไรต่ออะไรบางอย่างเช่น สิทธิในการบิน ปัจจุบันคุณเห็นไหมครับว่าถ้าคุณจะบินจากกรุงเทพไปลอนดอน
ครับ
สายการบินที่จะบินจากกรุงเทพตรงไปลอนดอนได้มันก็มีสายการบินไทยแล้วก็มี British Airways ที่เราไปแลกเปลี่ยนกับเขา
อืม
แต่สายการบินอื่นคุณจะไปลุฟทันซ่าจะไปอย่างอื่นคุณก็ต้องไปเปลี่ยนที่เยอรมันและจึงไปอังกฤษ
ครับ
ใช่ไหมครับหรือถ้าเราจะบินตรงกับเยอรมัน เราก็ต้องอนุญาตให้เยอรมันลุฟทันซ่าบินตรง
อืม
นะครับจากมิวนิกมาประเทศไทยและไทยก็จะบินตรงมิวนิกเราก็แลกเปลี่ยนกันบินตรงแต่คนอื่นจะมาบินถ้าเราไม่อนุญาต เขาก็บินไม่ได้ นี่เราพูดง่ายๆว่าเราได้สิทธิการบินของประเทศเนื่องจากว่าเป็นสายการบินแห่งชาติ ต่อไปนี้ยังจะได้สายสิทธิพิเศษตรงนี้อยู่อีกหรือเปล่า ถ้าได้ก็ยังมี monopoly power หรือมีสิทธิในการผูกขาดบางเส้นทาง
อืม ครับ
ไม่ถึงกับผูกขาด 100% แต่ว่าสิทธิเหนือคนอื่น ในบางเส้นทางยังหากินง่ายกว่าคนอื่น ยังจะมีตรงนั้นไหม
อืม ครับ
อีกอันหนึ่งผมเคยเป็นบอร์ดท่าอากาศยาน คุณรู้ไหมว่าการท่าอากาศยานก็จะนั่งพิจารณาว่าสำหรับการบินไทย มันเป็นรัฐวิสาหกิจด้วยกันมันเป็นเจ้าของเดียวกันคือของรัฐ เพราะฉะนั้น เวลาสร้างท่าอากาศยานออกมาอาคารผู้โดยสาร คุณเคยผ่านไปเนี่ยประตูแรกประตูของใครครับ
การบินไทยครับ
บินไทยประตู1ประตู2นี่การบินไทยถูกไหมครับ
ครับ
และสายการบินอื่นๆไปไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งท้ายไปเลย
อืม
เราจะให้ความสำคัญกับการบินไทยก่อนเลาส์คอก็เดินเข้าไปก็ใกล้สุดการบินไทยทุกอย่าง
อืมห้องรับรองพิเศษครับ
ทุกอย่างนั้นอยู่ใกล้ สะดวกหรือเครื่องบินเข้าเครื่องบินออกพูดง่ายๆว่าคุณได้สิทธิพิเศษ แต่เราบอกว่าในโลกนี้จะต้องแข่งขันเอ๊ะอันนี้ ยังสมควรให้ไหม ถ้าให้
อืม
คำถามคือก็จะมีคนตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วงั้นการบินไทยทำอะไรเพื่อสังคม ในเมื่อคุณได้สิทธิพิเศษตรงนี้ ตรงนี้มันก็คือเป็นเงินเหมือนกันนะครับถ้าคุณลองเปิดปล่อยให้การท่า ให้สายการบินไหนก็ได้ที่อยากจะได้
ครับ
ตรงนี้
อืม
สเปซตรงนี้ที่ตรงนี้เขายินดีที่จะจ่ายสูงกว่าสเปซตรงอื่นใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเปิดประมูลก็อาจจะการบินไทยอาจจะไม่ได้ก็ได้เป็นเจ้าอื่นได้ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่และเจ้าอื่นก็อาจจะต้องจ่ายมีต้นทุนสูงกว่า
อืม
ยิ่งกว่านั้นอีกสล็อตการบิน
ครับ
ผมเคยอยู่การท่าอากาศยานก็รู้ว่าสล็อตการบินนี่มันสำคัญ คุณจะบินออกจากกรุงเทพเที่ยงคืน5 นาที ไปถึงเช้าตรู่ที่ลอนดอนหรือเช้าตรู่ที่ปารีส มันเป็นสล็อตที่ดีที่สุดเพราะว่าคนไม่เสียเวลาเลยขึ้นเที่ยงคืนไปถึงสนามบิน 4-5 ทุ่ม
อืม
แล้วก็รอที่สนามบินเสร็จเรียบร้อยบินไปนอนไปเลยพอไปถึงปั๊บก็ทำงานได้คนก็จะหนาแน่นมากกว่า
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ได้เวลานี้คุณไปได้ตี 3ตี 4เครื่องบินออกตี 3ตี 4คุณต้อง ไม่ต้องนอนตี 1ไปถึงสนามบินไม่ต้องนอนกว่าจะขึ้นเครื่องบินตี
อืม
3ตี 4คุณเห็นไหมครับว่าสล็อตเขาเรียกว่าสล็อตคือ
ฮะ อืม
เวลาในการที่เครื่องจะขึ้นเครื่องจะลง การท่าอากาศยานก็ให้สิทธิการบินไทยแบบหมดตัวเลย เต็มที่เลย
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยได้ประโยชน์ตรงนี้เยอะแยะอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเครื่องบินบินกลับมาถึงประเทศไทยตี 3ตี 4คุณก็อ้อกุ้มใจเหมือนกัน ถูกไหมครับ
ฮะ
แต่ถ้าเครื่องบินบินกลับมาถึง6 โมงเช้า7 โมงแม่กำลังดีรถยังไม่ติดรีบเข้าเมืองโอ้สายการบินเที่ยวนี้สบายนอนตื่นขึ้นมาตี 5อ้าวเครื่องบินลง6 โมง 6 โมงครึ่งโอ้โหสุดยอดการบินไทยได้ตรงนี้ทั้งสิ้นเลย
ครับ
ตกลงคุณเห็นไหมครับว่าสิทธิเนี่ยก็คือสิทธิในการได้สิทธิเหนือคนอื่นเป็นการ สิทธิในทางผูกขาดแบบไกลๆ
ครับ
บางอย่าง
มันได้คล้ายๆได้ของที่ดีกว่าคนอื่นทำให้ดึงดูดผู้บริโภคลูกค้าผู้โดยสารอยากจะซื้อกับการบินไทยมากกว่าซื้อกับสายการบินอื่นคล้ายๆแบบนั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
ถูกต้อง
ฮะ
อันนี้ได้มาตลอด และได้ยิ่งกว่านั้นอีก เราบังคับว่ากระทรวงทบวงกรมทั้งหลายจะบินไปดูงานจะบินไปประชุมจะบินไปอะไรก็ตาม
ครับ
ให้เลือกการบินไทยเป็นอันดับแรกก่อนเว้นแต่ เที่ยวที่นั้นมันไม่มีจึงไปซื้อสายการบินอื่นได้คุณได้เงินอีก
อืม
ตกลงบินไทยได้สิทธิอะไรต่ออะไรในอดีตมามหาศาล
ครับ
คำถามคือ แล้วยังควรจะได้สิทธิต่อไปอย่างนี้อีกหรือเปล่า
อืม
นี่คือ เกือบจะนอนกินนิดหน่อย
ครับ
มีดีกรีของเป็นเสือนอนกินนิดหน่อยตรงนี้ และถ้าคุณขอฟื้นฟูถ้าผมเป็นศาลผมก็จะถาม ว่าคุณฟื้นฟูแล้วเนี่ยคุณบอกว่าคุณลดทุนของรัฐลงเหลือต่ำกว่า50เนี่ยไอ้กฎเกณฑ์พวกนี้คุณจะว่าไง
ฮะ อืม
และกฎเกณฑ์พวกนี้มันก็จะบอกด้วยว่าจะฟื้นฟูได้หรือไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีส่วนด้วยใช่ไหมครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คุณมาฟื้นฟูตอนนี้มันต่างกับ Japan Airlines ฟื้นฟู มันต่างกับสายการบินอื่นที่เขาฟื้นฟู ที่เขาเคยเจ๊งและฟื้นฟูขึ้นมา
ครับ
ตอนนั้นเขาฟื้นฟูก่อนที่จะมีโควิด -19 โอกาสในการฟื้นฟูมันจะง่ายกว่า การบินไทยในช่วงนี้หรือเปล่า เพราะขนาด ที่สายการบินทั่วๆไปที่เขาปฏิบัติภารกิจอย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสเจ๊งยังสูงมากเลยหลังโควิด
อืม
การบินไทยที่ยังมีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ เราก็พูดกันมาเยอะแล้วว่ามันมีอิทธิพลทางการเมือง
ครับ
มันมีอิทธิพลในการซื้อ เครื่องยนต์ ซื้อเครื่องบินซื้อที่นั่ง เครื่องบินเนี่ยมันซื้อแยกนะครับที่นั่งก็บริษัทหนึ่งจะเอาแบบไหนก็ว่าไปเครื่องก็เป็นอย่างหนึ่งตัวลำเครื่องบินอย่างหนึ่งตัวเครื่องก็อีกแบบหนึ่ง ในการซื้อก็ดี ผู้คนก็เป็นลูกของคนที่ มีอำนาจในการส่งเข้ามาอยากจะทำงานการบินไทยเพราะมันได้สวัสดิการดีที่สุดในโลกถ้าเทียบกันกับสายการบินอื่นๆผมเคยทำรายการ และก็ได้เชิญดีๆการบินไทยมาเชิญผู้รู้มาเขาก็บอกว่าสายการบินไทยนั้นเนี่ย ปฏิบัติ คนที่เป็นพนักงานก็มีสวัสดิการสุดยอด แม้กระทั่งเครื่องบินบินไปถึงอังกฤษหรือบินไปถึงนอร์เวย์หรือบินไปถึงไหนก็ตาม ก็จะต้องมีสำนักงานที่นั่นในการขายแล้วก็จะมี sales manager มี manager ประจำพื้นที่ที่การบินไทยส่งไปอยู่เอาลูกเอาเมียไปอยู่ได้มีบ้านมีช่องทำอย่างกับทูต คือนี่เป็นธรรมเนียมเหมือนราชการ ยังจะมีอย่างเก่าอีกหรือเปล่า
อืม
ถ้าผมเป็นศาลผมจะถามอะไรเยอะเลยผมจะพิจารณาอะไรต่ออะไรพวกนี้เยอะว่าในยุคโควิดอย่างนี้มันจะรอดไหม และถ้ารอดคุณยังจะทำตัวแบบเก่าแบบนี้หรือเปล่าการบริหารจัดการตรงนี้ ถูกไหมครับเรื่องคนเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็ เรื่องที่ ไฟล์บินจะบินไปไหนจะพิจารณาอย่างไรจะซื้อเครื่องบินหรือไม่จะอะไรต่อมีอะไรจะลดโอ้โหมันเป็นเรื่องไม่ง่ายนะครับ การซื้อ น้ำมัน เชื้อเพลิงจะซื้อล่วงหน้าหรือไม่ซื้อล่วงหน้าจะซื้อล่วงหน้าแล้วจะไปเฮชหรือเปล่า
อืม
ประเด็นพวกนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลย และต่อไปจะลดทุนจาก 49 ลดลงมาเรื่อยๆเหลือ 25 หรือต่ำกว่า 25 หรือเปล่า
ครับ
ผมคิดว่าศาลก็คงจะต้องดู เพราะว่าถ้าคุณลดไปนิดหน่อยแต่คุณยังมีอำนาจเหนือ พอมีอำนาจเหนือและคุณบอกอ้างสายการบินแห่งชาติคุณก็ได้ อำนาจผูกขาดพอมีอำนาจผูกขาดผมเป็นนักการเมืองผมเข้ามาเมื่อไหร่ผมก็บอกว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องบินไปจังหวัดนู้นคุณต้องบินไปที่นี่ที่ผมบอกว่าให้คุณบินเพราะว่าผมคือตัวแทนประชาชนและผมรู้ว่าตรงนี้เนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์ถ้าคุณบินผมก็อ้างคุณก็ขาดทุนอีก
อืม ผมมีลูกหลานผมก็อยากฝากเข้าการบินไทยด้วยมันก็คล้ายๆอย่างนี้นักการเมืองก็ <laughs> ยังอยากให้การบินไทยเป็นที่รองรับหลายๆอย่างด้วยเหมือนกัน ฮะ ทีนี้อาจารย์มองยังไงพอเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าถ้าไม่มีโควิดเนี่ยมันจะรอดไม่รอดแต่ผมมองอีกอย่างเหมือนกันว่าถ้าไม่มีโควิดโอกาสที่จะฟื้นฟูในรูปแบบที่เอาการเมืองออกเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นได้เหมือนกันหรือเปล่าอาจารย์ถ้าคิดในมุมนี้
โดยสรุป
มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับทำให้ นำไปสู่เรื่องของการฟื้นฟูในอีกแบบหนึ่งได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน
ผมกลับคิดว่ามีโควิด โอกาสที่จะเอาอิทธิพลทางการเมืองออก ก็ไม่ได้ง่าย
อืม
เขาก็เลยอ้างว่าเพราะโควิดไงที่คุณมีปัญหามันไม่ใช่เป็นเพราะพวกผมผมเป็นนักการเมืองหรือผมเป็นผู้มีอำนาจ
ครับ อ๋อ
ผมเป็นผู้มีอำนาจเหนือการบินไทยจะเป็นนักการเมืองหรือจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นใครก็ตามในบ้านเมืองที่มีอำนาจเหนือการบิน
ครับ อืมอืม ครับ
ก็ที่คุณเจ๊งเนี่ยก็เห็นไหมใครๆเขาก็เจ๊งคุณก็เจ๊งคุณจะมาโทษอะไรผม
อืม ไม่เกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงานในอดีตจะโทษโควิดไปเลยอืม
มันก็สาม โทษโควิดไปเลย
อืม
และพอมีโควิด
ครับ
คุณก็ต้องรู้ว่าสมมุติว่าโควิดมันจะหมดเมื่อไหร่ กว่าการบินไทยจะเริ่มมีรายได้ ปีหนึ่งอย่างเร็วที่สุด เว้นแต่เอาละเพื่อนบ้านแถบบางประเทศที่มันดีด้วยกันพอจะบินถึงกันบ้าง แต่มันต้องนั่งที่นั่งเว้นที่นั่งต้องมีการ บริหารจัดการเรื่องโรคระบาด
อืม ครับ
แบบใหม่อีกต้นทุนสูงอีกคุณจะเก็บค่าโดยสารก็ต้องเก็บแพงขึ้นอีกผู้โดยสารจะบินไหม เพราะคนที่บินมีแต่ว่าจะบินไปเที่ยว
อืม
คนก็บอกว่าไม่ไหวแล้วมันแพง
ครับ
ถามว่าแล้วการบินไทยจะไปได้ไหมนี่ก็เป็นโจทย์ ผมเนี่ยพูดด้วยความรักการบินไทยนะผมจะบอกคุณให้ที่พูดเนี่ย ผมละเป็นห่วงว่าฟื้นฟูแล้วมันจะฟื้นฟูได้หรือไม่ได้
อืม
มันก็น่าเป็นห่วง ยิ่งกว่านั้น คนที่เคย เป็นลูกค้าการบินไทยเคยให้การบินไทยกู้เคยซื้อหุ้นกู้การบินไทย เคยเป็นคนที่เหนียวแน่น แต่ว่ากระเป๋าเขาเนี่ยเขาก็เสี่ยงถูกไหมครับ
ครับ
ตกลงคนที่ซื้อหุ้นกู้การบินไทยพอครบเทอมเขาก็จะรีบเอาเงินคืนหรือเปล่า
อืม
จะให้เขาซื้อใหม่ไหมล่ะ หรือคนอื่นเนี่ยเอาคุณศักดิ์ชัยคุณยังไม่เคยซื้อหุ้นกู้การบินไทยเขามาขายคุณคุณจะซื้อไหม
เออคิดหนักเหมือนกันนะ <laughs> ฮะ
<laughs> มันจะมีประเด็นเรื่องจะฟื้นฟูรอดหรือไม่รอดด้วย
อืม
นี่คือปัญหาที่ผม มันไม่ใช่ปัญหาอยู่ว่าเราฝีมือเราจะไปเอาดึงเอาคนที่เคยบริหารปตท.ฝีมือดีคนเคยบริหารออมสินฝีมือดีเอามาแค่บริหารแต่ว่า
อืม ครับ
context หรือบริบททั้งหลาย มันจะไปได้ไหมในยุคนี้ในยามนี้ ในบริบทนี้ที่จะมีโควิดด้วย
ครับ
นักท่องเที่ยวที่เคยเดินทางมาประเทศไทยโอ้อย่างล้นหลามเลย ตัวเลขเท่าไหร่นะปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย
โอ้
20 กว่าล้านถูกไหมครับ ตอนนี้มันหายเหลือศูนย์มันจะไม่เหลือเท่าไหร่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ก่อนโควิด20 กว่าล้าน
ครับ
แล้วพอหลังโควิดมันจะเหลือสักเท่าไหร่
คงหายไปเยอะอืมครับ
ธุรกิจ บริการก็จะมีปัญหาเยอะตรงนี้ ผมก็หนักใจนะว่ามันจะฟื้นได้ไหม
อืม
แต่รัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าเดินถูกทางแล้ว
ครับ
เพราะคงไม่กล้าที่จะยุติการบินไทย แต่ปล่อยอย่างนี้ให้ศาลเป็นคนตัดสินก็แล้วกัน
ครับ
ตกลงถ้าศาลบอกว่ามันคงฟื้นฟูไม่ได้ดูแล้วฟังข้อเสนอ เจ้าหนี้ต้องลดหนี้เป็นทุนด้วยเจ้าหนี้จะยอมแค่ไหนเอาเจ้าหนี้รายใหญ่ๆทั้งหลายทั้งต่างชาติทั้งในประเทศ จะต้องยอมแฮคัดลดลงมาแปลงบางส่วนมาเป็นทุน ก็คือต้องมามีความเสี่ยงต่อไปด้วยแล้วจะมีแผนในการบริหารจัดการในการฟื้นฟูอย่างนี้ ถ้าศาลบอกไม่ให้ฟื้นฟู จบ
อืม
เข้าสู่ล้มละลายเลย
ครับ
ผมว่ารัฐบาลนี้ก็ ปลอดภัยดีบอกเราก็พยายามแล้วจะมาว่าอะไรต่อไปก็ยาก
อืม
แต่ถ้าเกิดศาลบอกให้ฟื้นฟูบอกอ่ะก็ศาลก็ช่วยพิจารณาแล้วผมก็เสนอไปตามหน้าที่ เจ้าหน้าที่เจ้าหนี้ทั้งหลายเขาก็ตกลงเขาก็มา วางแผนในการที่จะฟื้นฟูกันแล้วตกลงแล้วก็เลื่อนเวลาออกไปในการที่เราจะต้องตัดสินใจ ผมว่ารัฐบาลนี้ก็ฉลาดพอสมควรนะครับในการตัดสินใจอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะไม่กล้าที่จะฟันธงตรงนี้ก็ได้ ถ้าผมเป็นคุณประยุทธ์ผมก็ไม่กล้าเหมือนกันนี้ก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ครับ แล้วอย่างเรื่องสหภาพอะอาจารย์คืออีกเหตุผลหนึ่งของการที่เรื่องถือหุ้นรัฐควรถือหุ้นเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันสหภาพเองก็ไม่อยากให้ลดการถือหุ้นลงเพราะถ้าลดการถือหุ้นลงไม่เป็นรัฐวิสาหกิจสหภาพเองก็ จะอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดยังไม่ถือหุ้นเท่าเดิมสหภาพก็ค่อนข้างจะไม่ยอมเท่าไหร่ในประเด็นนี้อาจารย์มองไงฮะการเมืองในสหภาพด้วยอะไรเนี่ยฮะในพนักงานครับผม
ผมคิดว่าสหภาพคง เสียงอ่อย ในยามนี้มันมีอยู่เพียงแค่ว่า จะตายตอนนี้เลยไหม
อืม
หรือจะลองอีกยกหนึ่ง ตกลงถ้าสารภาพได้จะต้องเป็น
บริษัทกิจเหมือนเดิมอืม
รัฐวิสาหกิจ เหมือนเดิมจะต้องมีสวัสดิการเหมือนเดิมจะต้องทำทุกอย่างเหมือนเดิมฉันมีอำนาจเหมือนเดิม
ครับ
และ ราชการหยุดฉันหยุดด้วยเอกชนหยุดฉันก็หยุดด้วยเมเดฉันก็หยุดด้วยอะไรต่ออะไรไม่งั้นก็มาจ่ายค่าโอทีอะไรต่อมีอะไร ผมคิดว่าถ้าสหภาพยังยืนอย่างนั้นเนี่ย มันไปไม่รอดแน่นอน
อืม
มันตายไปด้วยกัน
ครับ
ตัวอย่าให้ผมเอ่ยเลยไอ้ที่วลีที่เขาชอบพูดกันว่าเวลาหมามันจะตายเนี่ยเห็บหมา
อืมอืมอืมฮะ
นะ คือมันต้องรู้ตัวผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยสหภาพก็ต้องรู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานะที่ล่อแร่อยู่เหมือนกัน
ครับ
มันไปด้วยกันกับตัวบริษัทถ้าบริษัทไปไม่ได้มันก็ไปไม่ได้
อืม
ผมเชื่อว่าสหภาพนะเพราะสหภาพก็พอจะมีเหตุมีผลพอสมควร นะครับ
อืม
สรุปตรงนี้ เจ้าหนี้ทั้งหลายโดยเฉพาะสหกรณ์ทั้งหลาย20กว่าแห่งใช่ไหมครับ
ฮะใช่
ก็หายใจเฮือกไปอีกเฮือกหนึ่งก็คือเลื่อนออกไป
ครับ
เลื่อนตายออกไปหน่อยและเห็นเขาบอกว่าสำหรับสหกรณ์เจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ ก็ยังไม่จ่ายหนี้ตอนนี้ แต่ว่าเลื่อนออกไปแต่จะเพิ่ม ค่าตอบแทนให้ เท่าที่ผมเห็นข่าวออกมาทำนองนั้นนะครับ
ฮะ
ก็เลื่อนตายไปได้อีกหน่อยหนึ่งตรงนี้ อันนี้ก็ ฟังดูก็มีเหตุผลพอสมควรครับในการที่เขาทำในครั้งนี้นะครับ แต่ สรุป จะรอดไหมผมไม่มั่นใจว่าฟื้นฟูได้ไหมในยามโควิดไอ้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ
อืม เพราะตอนนี้โคม่าครับจากโควิดด้วยโคม่าด้วยอาจารย์
ถ้าไม่ใช่ยามโควิด โคม่าผสมโควิดใช่ ถ้าโคม่าเฉยๆเนี่ยมันอาจจะรอดได้
ฮะ
เหมือนกับ Japan Airlines หรือเหมือนกับสายการบินอื่นที่เขาเคยรอดมานะครับ
ครับครับ